ใครที่เห็นคลิปวิดีโอนี้ เห็นรูป หรือมีอาการหนักแบบเดียวกันนี้ แล้วแก้ไขปัญหาไม่ได้ใช่ไหมครับ อาการเหล่านี้เกิดจากเพลี้ยไฟ ไรแดง แมลงหวี่ขาว มาดูดน้ำเลี้ยง แล้วปล่อยเชื้อเข้าไปในท่อน้ำเลี้ยง จึงทำให้พืชผักของเรามีอาการใบหงิกงอ ยอดไม่เดิน ผลผลิตบิดเบี้ยว เป็นขี้กาก และด้อยคุณภาพ และนี่คือผลผลิตจากเกษตรกรที่มั่นใจใช้ตี๋ใหญ่ของเรานะครับ ด้วยประสบการณ์ด้านการแก้ปัญหาไวรัสในพืชมามากกว่า ห้า ปี การันตีด้วยรีวิวจากเกษตรกรเกือบ หกร้อย ตัวอย่าง ถ้าอยากเห็นรีวิวแบบจุใจ สามารถไปดูได้ที่เพจ Facebook ได้เลยครับ การันตีคุณภาพจัดเต็มแบบนี้ คุณอยากได้กันไหมครับ รีบทักมาเลยนะครับ ตี๋ใหญ่ ชื่อนี้การันตีถึงคุณภาพ